ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเรานาวาเองวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วง showcase ตัวละครซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับตัวละครที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยแบบ limited ล่าสุดเลย ตัวละครนั้นก็คือฟรีดานั่นเองนั่นก็คือเป็นตัวละครที่ว้าวน่ารักมากๆ แล้วก็อายุ สิบห้า เตือนไว้ก่อนนะมีคนบอกเรามาอย่างนี้แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าตัวละครนี้เป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมา showcase ด้วยการไป guild war เหมือนเดิมไม่ต่างอะไรมากแต่ว่าก่อนจะไปเริ่มเดี๋ยวเราพาไปดูสีหน้ากันก่อนเพราะว่าเรา friendship สิบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดูสีหน้าโอเคเรามีเป็นสีหน้าปกติเป็นอย่างนี้แก้มแดงนิดหน่อยแล้วก็สีหน้าโกรธเราชอบสีหน้านี้ที่สุดละน่ารักมากๆแล้วก็มีสีหน้าเศร้าแล้วก็สีหน้านี้ดูเศร้าไปหน่อยเราเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรนะความเศร้าก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์แล้วก็มีสีหน้าหัวเราะเราคิดว่าหัวหัวเราะกับหน้าปกติดูไม่ค่อยจะเอ่อแย่ไม่เป็นไรแล้วมีสีหน้าตื่นตกใจอันนี้จะดูเหวอไปหน่อยเดี๋ยวแบบ เกิดอะไรไม่คาดฝันแต่ที่จริงมันไม่มีอะไรคาดฝันแต่เราคิดว่าหน้าตกใจคงไม่จำเป็นแล้วก็มีหน้าพิเศษหนึ่งอ่าแล้วก็มีหน้าพิเศษสองอันนี้คือหน้าตอนกด ulti อ่าแล้วก็หน้าพิเศษสามอันนี้เราว่าแปลกๆนิดนึงคือตรงที่แก้มทุกคนสังเกตเห็นไปไอ้แดงๆนี้ปะเราคิดว่านี่คือเป็นแก้มแดง นะแต่ว่าเหมือนข้างซ้ายมันไม่มี ปกติถ้าเกิดถ้าเกิดว่าแก้มจะแดงแบบเนี้ยเราคิดว่ามันน่าจะแดงทั้งสองข้างแบบประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยแดงสองข้างแต่อันเนี้ยมันแดงข้างเดียวเราว่ามันน่าจะมีอะไรตกหล่นแต่คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรโอเคเราสีหน้าโกรธแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดู skill กันก่อน skill ของฟรีดาเนี่ยเราบอกเลยว่าตอนที่เห็นครั้งแรกเราลองว่าเฮ้ยตัวอะไรมันโกงได้ขนาดนั้นเลยเหรอเป็นไปไม่ได้ขนาดนั้นเลยเพราะตัวมันโกงมากฟรีดาเล่นยังไงฟรีดาเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดพูดสรุปง่ายๆก็คือเป็นราชินีแห่งการ cleave มันสามารถไปฮุกตัวกับทีม cleave ได้หมดเลยเพราะว่ามันมี passive สิ่งที่เรียกว่าคำเชิญสู่แดนแห่งจินตนาการก็คือจะเป็น free pass oasis ก็เป็นตั๋วเข้าสวนสนุกของเขาสวนน้ำทะเลกรุงเทพอะไรพวกนั้นเมื่อเริ่มการต่อสู้จะมอบ free pass oasis ก็คือเมื่อใช้ soul burn ครั้งแรกจะไม่เสีย soul ให้แก่ตัวเองและคนหน้าสุดก็คืออยู่ที่ช่องขวาเมื่อฮันมีใช้ skill soul burn จะดัน turn ตัวเองดัน turn ฟรีดามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็คือเหมือนรูวิกมืดแต่นี้จะต่างตรงที่รูวิกมืดมันดันถ้าศัตรูกดมันก็ดันแต่เนี้ยเฉพาะทีมเราเท่านั้นนะแล้วก็ skill สามก็คือเป็นการลบล้าง debuff หนึ่งชุดก่อนที่จะดัน turn ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแปะ buff ดาบสอง turn นี่คือจุดที่เราว่ามันทำให้ตัวละครนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าการที่ดัน turn แล้วแปะ buff ดาบเนี่ยเป็นอะไรที่มันน่ารำคาญมากๆแล้วก็ยิ่ง soul burn แล้วก็ดัน turn ฟรีๆมาอย่างเงี้ยมันทำให้มันเป็นเล่นคู่กับพวกตัวละครแบบว่าพวก ซี โอ พวกแบบเอ่อรูหน้าแสงได้ดีมากๆนะแล้วก็ skill เนี้ยควรอัพให้เต็มแต่เราไม่อัพให้เต็มเพราะเราคิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จริงไม่ใช่หรอกโซมันหมดนะยัดมาเต็มข้อแล้วได้แค่นี้แหละนะก็เออแย่ที่จริงก็ต้องอัพ skill หนึ่งด้วยแหละแต่เราคิดว่า skill หนึ่งคงไม่ได้ใช้ถ้าเกิดได้กด skill หนึ่งเราคิดว่าการ cleave มีอะไรผิดพลาดแล้วดังนั้น skill หนึ่งมันคงไม่ได้ใช้แต่ว่ามีจุดที่พิลึกหนึ่งอย่างก็คือ skill นี้มันชื่อว่าโยนท่อ มันไม่โยนท่อมันโยนห่วงยางแต่ว่ามันใช้ว่าโยนท่ออันนี้เราคิดว่าน่าจะแปลผิดเพราะว่าภาษาอังกฤษมันใช้คำว่า swimming tube ก็คือห่วงยางเป็นท่อมันไม่ใช่แปลว่าท่อมันแปลว่าห่วงยางเราคิดว่าอันเนี้ย แปลผิดพลาดหนักมากเดี๋ยวสมายเกตต้องไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยนะแปลผิดตรงๆเลยมันไม่โยนท่อมันคือโยนห่วงยางแค่เห็นก็รู้ว่ามันคือห่วงยางให้ยาแล้วก็เรื่องการของการ build เนี่ยเรา build เป็น speed resist ตอนแรกเรา build ที่ speed สองร้อยสามสิบถามว่าเพียงพอไหมเพียงพอแต่ว่าเราลองแล้วคือไปโดนเอ่อไปโดนเซรินแสงเด้ง turn มาเซรินแสงใส่ artifact อ่า buff ดาบของเซรินไม้พอกดปุ๊บมันเด้ง turn มาแล้วมันแสงไม่ได้เราก็แบบโอ้โอเคถ้าอย่างนั้นเราเอาสักเอาสักสองร้อยห้าสิบให้มันพอ safe safe ดีกว่าเออจะได้แบบเผื่อโดนอะไรคาดไม่คาดฝันแล้วแบบจะไม่กระเด็นไปไกลมากจริงถ้าจะอยากจะแก้ build นี้นะเราอยากให้ speed อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบแล้วดัน resist ให้ได้สักสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบแล้วก็ artifact เนี่ยเราคิดว่าเอาจริงๆมันใส่อะไรก็ได้เราเราชอบใบนี้มากกว่าของอีกใบหนึ่งเพราะว่าใบนี้มันน่าจะเสถียรมากกว่าตรงที่มันได้ soul แน่ๆเลยสิบห้าดวงดีกว่าอีกอันหนึ่งที่เป็นเป็นเป็นอ่าของตัวมันเองเนี่ยมันจะได้ soul มีโอกาสส่งเอาสุ่มเอาแล้วก็มันติดก็ไม่ติดก็แล้วแต่แต่ก็ถ้าเกิดว่าใครใช้ใบนี้เราคิดว่าถ้าไปเจอเบเลียนนะใบนี้ไม่ไม่ต้องใช้ใบนี้ไม่คุ้มถ้าเบเลียนนี่ไร้ประโยชน์เลยต้องใช้ใบนี้เท่านั้นถ้าเป็นเบเลียนแต่ที่จริงมันก็มีใบอื่นด้วยแหละแบบใบนี้ก็สามารถดัน turn มาเพิ่มถ้าเกิดว่าเจออะไรผิดแผนหรือว่าเพิ่ม resist หรือว่าจะเป็นใบที่เป็นแบบว่าอันนี้ไม่ค่อยได้เพราะมันต้องกดสองรอบมันมีแค่ skill เดียวมันมีแค่สามกับ soul burn หนึ่งซึ่งก่อนมันจะได้ครบมันก็เงื่อนไขยากไปหน่อยสำหรับเราแล้วก็จะมีเป็น Doctor Black ที่เราคิดว่าก็โอเคอยู่แล้วก็จะใส่เป็นล็อตเพื่อ heal ก็ได้แต่คิดว่าคงไม่จำเป็นตัวละครมันไม่เน้น heal ขนาดนั้นหรือจะใส่วอลฮอนเพื่อจะเพิ่ม damage ให้ตัวละคร creep เรา creep แรงขึ้นด้วยก็ได้เดี๋ยววันนี้เราจะพยายามเล่นฟรีด้าคู่กับอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำอ่าแบบตาแรกเล่นลูน่ารูดวิกตาต่อมาจะไม่มีลูลูลูน่าตาต่อมาก็จะไม่มีรูดวิกอาจจะเป็นเป็นเอดารันอะไรแบบเนี้ยเราจะพยายามเล่นไม่ให้ซ้ำนะเพื่อให้แบบวันนี้เราบอกเลยว่าฟรีด้าคือตัวละครที่โกงมากโกงแบบจนปวดหัวเว้ยแล้วก็ปวดหัวขนาดไหนปวดหัวขนาดเกมระเบิดไปรอบหนึ่งแต่ว่าช่างมันเถอะเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าปะฝอยมาเยอะละโอเค guild war วันนี้รู้สึกบ้านไม่ค่อยแข็งมากแต่ก็คือน่าจะอยู่ที่ top สองร้อย ห้าร้อยโอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพยายามจะหาบ้านที่มันดูแข็งๆให้บ้านใหญ่ก็น่าจะแข็งอยู่ปะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยบ้านใหญ่กันดีกว่าปะโอเคนี่ก็คือเป็นบ้านแรกของเราก็คือจะมีเป็นลูน่าแสงอ่ะประเดิมด้วยตัวที่แข็งที่สุดเลยตัวที่แบบเก่งที่สุดก็อยู่กับฟรีดาแล้วก็จะมีเป็นฟรีดาก็คือฟรีดานะไม่มีอะไรมากที่จริงเราว่าเราบอกอะไรให้ว่า combo เนี้ยเอาจริงๆต้องเปลี่ยน build ของเอดาทิ้งเพราะว่าเอดาเนี้ยอ่าสมุดไม่ต้องใส่ต้องไปใส่ damage แทนแต่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนเพราะเราพยายามจะให้มันแบบเป็น original ของมันนะแล้วก็ที่จริงมันสามารถหัก speed เหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบได้มันก็ลูกมืดเราเดี๋ยวเราให้ดูลูกมืดเราก่อนเผื่อได้ใช้คือเราหัก speed ยับเลยคือไม่ได้ใช้แล้วแล้วไม่ได้ใช้ soul ด้วยเพราะว่ามันเหลือเฟือที่จริงมันไม่ต้องเป็นเซตทอร์เรนนะมันเป็นเซต crit damage ก็ได้แต่ว่าเราไม่มีเซต crit damage เหลือแล้วเราเหลือแต่เซตน้ำเชี่ยวเราก็เลยใส่เป็นสามน้ำเชี่ยวไปเลยเพราะมีคนบอกเราว่าถ้าเกิดว่าเราตีมันตายแล้วก็ไม่ต้องเขาไม่ต้องกลัวมันจะเคาน์เตอร์เราเลือดเราเราตายก่อนเพราะว่าเราฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่าเราได้อ่าแล้วก็บ้านล่างก็จะเป็น creep เหมือนกันเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่จะ creep นะคงจะมีความสุขดีถ้าเกิดว่าได้ creep ทุกหลังนะแล้วก็จะมีเป็นรัน speed สามร้อยหนึ่งเร็วกว่าดีหลักเราอีกนะคราวนี้คือดีลองเพราะว่าดีหลักเราสูบไม่ออกเราใช้เป็น ไอ เอ็น แอล นะแล้วก็จะเป็นรันที่ค่อนข้างเร็วนะเร็วแบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็จะมีเป็นลิก้าอ่าลิก้าไม้เนี่ยมามาเพื่อแจมไปแก้กับอ่าคาริน่าเพราะคาริน่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ปวดหัวเว่ยเอาตัวละครนี้มาช่วยน่าจะดีแล้วก็เดี๋ยวเราว่าเราบวก skill สามเพิ่มดีกว่าเพราะ skill สามน่าจะช่วยให้มันแรงขึ้นอีกนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันไม่กลัวมันไม่ตายแต่คิดว่าปกติมันน่าจะตายนะเออปกติส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะรอดเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเผื่อไว้ดีกว่า เสียใจทีหลังนะ แล้วก็มีเป็นอ่าโพลิทิสทำไมต้องเอาโพลิทิสมา เพราะว่าสตูมีเป็นอ่าคาริน่าแล้วคนก็จะแบบว่าพี่น้ำวะอ่ะเราเอาโซไปให้รันด้วยรันเป็นแย่ปาด พี่น้ำวะโพลิทิสมาปาดปุ๊บคาริน่าไอ้นี่มันก็ซัดหน้าเราสิ ให้ยาทำอย่างนี้เล่นเกมนี้เป็นไหมเนี่ย เราบอกอะไรให้ว่าถ้าเกิดรันเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าปาด soul burn นะ แล้วมันใช้ข้อมูลทิน จะลดดัน turn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รวมกับ passive โพลิทิสแปลว่าเราจะลดการดัน turn หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เล่นนะ บอกได้คำเดียวไม่ได้เล่นไป let's go แต่ถามว่าเราจะมีโอกาสตีบึ้มไหม เราคิดว่าคงไม่มีนะ โอเค
I'll protect you.
โอ้ มันแซงเรา แต่เราบอกเลยว่า
A future wrongly pruned
ไม่เป็นไร เห็นอย่างนี้มันดูแย่ไหมดูแย่
shall flourish once again.
แต่ว่า ไม่เป็นไร
How's this,
อ่ะ เจโนตีมา ไม่ เป็นไรบอกเลยว่าเร็วกว่าแล้วไง
arrogant punk?
ไม่แคร์ อ่ะ soul burn ปุ้ม
What do you know about me? For the sake of peace,
อ่ะ ดัน turn มา สอง ตัวก็คือดัน
I'll be the villain if I have to be.
turn ฟรีด้ายี่สิบ แล้วก็ดัน turn เอดายี่สิบ นี่คือเหตุผลที่เราบอกว่าเอดาไม่ต้องเร็วมาก เพราะว่ายังไงมันก็ได้เล่น อ่ะสาม
Slide is this I present to you
ตอนนี้ถ้าเราคิดว่าอันตรายที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของอ่า hate counter เพราะถ้า hate counter มันจะลบ buff ดาบของเรา แล้วถ้า buff ดาบเราหายเราจะเสียใจ แต่ว่าคงไม่เคาน์เตอร์หรอก
Are you sure?
ใครตีครั้งแรกเราจะเคาน์เตอร์ เพราะนี่คือการตีครั้งแรกของเรา มันคงจะไม่เคาน์เตอร์ เห็นไหมบอกแล้ว โอ้โห บอกเลยปกติเราเล่นคู่ combo เนี้ยมันโหดมากๆอยู่แล้ว แต่คือโหดแบบไม่มี buff ดาบ แต่นี่คือฟรีด้ามาให้ buff ดาบฟรีๆ บอกเลยว่าใครๆก็ชอบ แต่ปัญหาของทีมนี้คงคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ damage อาจจะไม่ค่อยพอถ้าเกิดว่าเป็นเอดาอะไรอย่างนี้ แต่โชคดีที่เหมือนว่าจะไม่เป็นอะไรเท่าไหร่ เรามี skill หนึ่งดัน turn คนฮอมลบเยอะสุด ถ้า soul burn จะเป็นเอ่อให้ barrier แทน แต่เราชอบ skill หนึ่งที่เป็นแบบไม่ soul burn มากกว่า เพราะมันโยนห่วงยางแล้วมันน่ารักมาก นี่โยนไป อีหนีโอ้โห หัว แดนไปทีหนึ่ง
You don't deserve my mercy.
อ่ะ ตีไป
Try and take it.
น่าจะตายละ ไม่ตายเลือดหมื่นเจ็ดเราลืมไปว่าเรายังไม่เป็นแหวน มันต้องเปลี่ยนเป็นแหวนเลือด เราคิดว่าลูน่าแสงแหวนเลือด up skill สองนี้น่าจะโกงกว่า
Someone
แต่ไม่เป็นไร
could die.
อ่ะโอเคเคาน์เตอร์แล้ว แต่ไม่เป็นไร อย่างที่บอกไปว่าไม่เป็นไร
It's hollow justice.
ในที่จริงจะเปลี่ยนเป็นลูน่าให้เป็นใส่ดีแฟกเอติก้าก็ได้จะกด
Not
skill สองรัวๆสำหรับกรณีที่แบบว่ากลัว creep ไม่ตาย แต่อย่างที่บอกไปว่าไม่เป็นไรเออไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่นะ แล้วก็บ้านล่างของเรา
Always give.
นี่ เราชักดาบก่อนเพราะเราไม่จ่ายตังค์นะ
I'll show you Patterns victory.
อ่า แล้วเราก็ปาดก่อนหนึ่งที soul burn ปาดอย่างที่บอกไปว่า
I'll take down anyone. No time step back.
มันจะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง
Slash your justice in two.
นะ ปุ้ม เคาน์เตอร์
I got something for you.
อ่ะ ลั่น ปุ้มโพทิสมา อ่า ดีก้ามา
Well, bon appetit.
ตาย ไม่ตาย
How should we do this?
ไม่ ตายเออ ไม่ตาย ไม่ตายเออเราคิดว่าเรา
Do not understand.
skill สาม
Humans are truly foolish.
กดอะไรก็คงไม่ต่างกันหรอก กดสามไปแล้ว อ่ะ เพราะยังไงอ่าเดดิก้าไม้ตามปกติแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้บิวแย่เกินไป
I just feel sorry
มันจะ one shot คาริน่าได้ โดยเฉพาะคาริน่าที่แบบสภาพเป็นอย่างนี้นะ
My heart is
My leaves are
my
แต่ถึงจะ one shot ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะเรามี Nullify มันคงต่อยเราไม่ตาย
quivering.
แต่มันต่อยโพลิทิสน่าจะร้องโอยอยู่ แต่มันคงไม่เป็นไรเพราะว่ามันก่อแตกด้วย อ่าอย่างที่บอกไปมันตาย อ่าแล้วมันตีนี่มา เอ่อ เดี๋ยวก่อนอย่างนี้รันคงไม่ ตายใช่ไหมรัน
Show me what you can do.
อืมรันไม่ตายหรอกรันเป็น
thirsty lately.
คนที่กล้าหาญ คนกล้าหาญจะไม่ตาย
The situation is
เงื้อ
How should we do this?
โอเครันมี Nullify แล้วไม่ตายแล้วให้อย่าง
Shall I get serious now?
เงี้ยปลอดภัยแล้วอ่าเพราะว่าถ้ามันกด ulti มาเราก็ติด Nullify โอ้
I'll take down anyone who lose.
อาร์ เอลซ้ำไปด้วย ดีมากๆแต่หวังว่าจะไม่โดนสะท้อน damage ตายเพราะว่าไอ้นี่มันมี
Determined in an instant.
passive ถ้าเกิดเราตีมันจะสะท้อนเหมือนกับในเนื้อเรื่องที่ทุกคน
I always
ติด กันเมื่อสมัยชาติปางก่อนนะเห็นมันเป็นสะท้อน damage ด้วย แต่ว่าไม่เป็นไร
Hear your heartbeat.
อ่ะโอ้ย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 
How ridiculous.
โอ้ยอันนี้มันก็ skill สามแต่ว่า
The children will help.
skill สามเนี่ยมันต้องฆ่าให้ได้ถึงจะ heal ซึ่งมันฆ่าไม่ได้เพราะเราติดมันติด Nullify ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงทุก
Those who stand against me
อย่าง โอเคนะ
are not worth keeping alive.
อ่าก็คือไม่มี heal เลือดเหลือแค่เก้าพัน โพลิฮิตเราไม่แคร์อยู่แล้วโพ ลิฮิตเราเป็นโคตรจะ
Do not interfere.
damage อีแน่ นี่คือทีม cleave ที่ไม่ค่อย cleave เท่าไหร่รู้สึกว่าใช้เวลานานมากแต่จริงมันเป็นเพราะว่าไอ้นี่มันถึกแหละเอออีแน่
You're ready. Get ready.
โอเคน่าจะโดนสะท้อน damage ตายก่อน เราอะ
Show me what you can do.
อ่าตีไป
Who was that?
อ่า
Goddess?
I'll take down anyone who interferes with me.
อี เรียบร้อยสวยงามบ้านแรกก็เสียเวลานิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรไปไปบ้านต่อไปดีกว่ายังไงเราคิดว่าวันวันนี้ต่อให้มันเสียเวลาแค่ไหนก็เร็วกว่าวันที่เราใช้พวกคอวัดมือหรือใช้อะไรที่มันนานๆนะโอเคไปบ้านที่สองดีกว่าโอเคนี่ก็คือเป็นบ้านหลังที่สองของเราจะมีเป็นทีมโบที่โอ้โหพี่นำวาวันนี้จะโยนให้ได้ใช่ไหมใช่นี่คือทีมโยนของเราเราจะมีเป็นเพอร์กี้แสงถามว่าทำไมต้องเป็นเพอร์กี้แสงเพราะว่าเพอร์กี้แสงคือตัวละครที่เร็วที่สุดในตี้อ่าพอมันเร็วที่สุดในตี้ปุ๊บซีโอมันจะตีคนที่ความพร้อมรบเยอะที่สุดพอมันตีเรามาปุ๊บเราก็จะดันดันทุกคนในตี้
Love Wayne. More beautiful.
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาชูริแสงมาเพื่อบวก speed ให้อีกสิบเผื่อว่าเร็วไม่พอเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะแซงสเตย์ได้ไหมอันนี้เราไม่คำนวณมาที่จริงมันควรจะคำนวณ damage คำนวณเรื่อง speed ก่อนแต่คิดว่าน่าเขาไม่เป็นไรหรอก เออแล้วก็มีซาฮัก speed สองร้อยที่ไม่รู้จะแซงไหมเราคิดว่าน่าจะแซงแหละ มั้งไม่รู้เหมือนกันแต่ก็มีบ้านล่างของเราจะมีเป็นรันอย่างที่บอกไปว่าเรามี soul burn ฟรีจากอ่าฟรีด้าก็เอาเป็นรันอันนี้ไม่นับเพราะว่าตอนแรกด่านแรกไม่ใช้คู่กับฟรีด้าเราจึงไม่นับรันอันนี้เราจะนับรันเป็นบ้านหลังที่สองนะเพราะว่ามันอยู่กับฟรีด้าแล้วก็นับนับว่าเป็นครั้งแรกแล้วกันนะแล้วก็มีเป็น บี บี เค เค ของเรานั่นเองก็คือ บี บี เค ของเราบิวปรับมาเป็น damage นิดนึงแล้วตอนแรกเราบิวมั่วซั่วแต่ตอนนี้ก็ให้เป็น damage นิดนึงก็ยังมีมั่วซั่วอยู่บ้างแต่ก็คิดว่าคงไม่เป็นปัญหาอะไรมากแล้วก็มีเป็นเพิ่ม damage แล้วก็ของรักที่จริงมันของรักเนี่ยเราคิดว่าเพิ่ม damage หรือว่า buff ดาบโจมตีจะคุ้มกว่า buff ดาบโจมตีเนี่ยไม่จำเป็นเพราะว่ามันไม่มีผลตอนผ่าแต่ไอเนี่ยมีผลตอนผ่าแน่นอนแต่เราคิดว่าเอาจริงๆเล่นให้ safe เอาอันนี้ดีกว่าเผื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันหรืออะไรสักอย่างจะได้แบบพลิกเกมได้เยอะกว่าเพราะไอ้ บี บี เค เนี่ยมันโตพลิกเกมที่แบบเก่งมากๆนะแล้วก็จะมีเป็นเอ่อฟรีด้าฟรีด้าก็คือฟรีด้ามี soul ให้สิบห้าดวงให้กับ บี บี เค ผ่าหัวหวังว่าจะรอดชีวิตไปได้นะไป let's go บ้านล่างนี่เสียวไส้มากน่าจะมีคนตายเยอะฟรีด้ามีโอกาสตายด้วยแต่ว่าคิดว่าคงไม่ เป็นไร
I am the rightful ruler of
โอเคดู จาก speed แล้วเราน่าจะพอรอดอยู่นี่มันดังมาปุ๊บเราดัน turn มาโอเค
me born.
เราดัน turn มาปุ๊บ อ่า
I'm ready.
เราฆ่าไอ้นี่ก่อนเพราะว่าชูริอ่ะเอามาเคฆ่าตัวนี้โดยเฉพาะซาฮักเราคีร้อยมันฆ่าเซน่าได้อยู่แล้วอ่าแล้วก็เก็บไอ ซีโอเป็นอ่าตัวสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยวซีโอมันโดน
I won't miss.
stun อ่าฆ่านี้ก่อนอ่าแล้วเราก็
Prove your worth.
buff เอ่อ buff ชูริไหม buff buff เพอร์กิดด้วย
Overpower them all.
อ่าเดี๋ยวเราฆ่าอันนี้ก่อน
I'll finish this soon.
อ่าเรา คีร้อยมันคีอยู่แล้ว
Trivial creatures
ความลับของสหคือถ้าสหบิวคี ร้อย
don't deserve to.
มันจะสามารถคีเซนาได้ทุกกรณีร้อยเปอร์เซ็นต์ยกเว้นแต่ว่ามันจะมี buff กันคีอ่าตายแล้วก็
Your positions.
stun มัน อ่ามันก็ฆ่าเราไม่ได้แล้วแต่ถึงจะฆ่าได้เพอร์กิสก็แค่ตายโอเคเพอร์กิส ตาย
I never miss my target.
แต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดเรา ฆ่ามันได้ก่อน
Let's aim for the weak spots.
หรือเพอร์กิสทนดอกนี้ได้เพอร์กิสจะรอดไปได้นะ ทนไว้เพอร์กิสทนไว้เพอร์กิสเพอร์กิสทนไว้
So naive.
เพอร์กิสบอกว่าสบายสบาย <laughs> รอดมาได้อย่างงงๆเพอร์กิส speed ของเราแต่ว่าได้ไปต่อนะเพอร์กิสแต่ว่าไม่รู้จะได้หยิบในตานะแบบประมาณชาติหนึ่งได้หยิบที combo นี้นะเพราะว่า คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอาซีโอกันบ้านแล้วอ่ะเราชักดาบก่อนเพราะเราไม่จ่ายตังค์นะเราคิดว่าตอนนี้โอกาสตีบึ้มเนื่องจากว่าอื
How should we do this? How
ม
I'll take down anyone who interferes with me.
เจโนมันน่าจะ ตีบี บี เค ก็คิดว่าคงจะไม่เป็นไรนะดูทรงแล้วอ่ะเราปาดก่อน
Are you ready?
อ่ะ soul burn ฟรีเห็นไหมเรา ไม่มี soul สักไม่มีเวสสักคนในตี้แต่ว่าเรามี
Don't forget this feeling.
soul burn ฟรีแล้วก็ดัน turn มาด้วย อ่ะดีมากๆไอ้นี่ดัน
My power. You want to see it?
turn มาไอ้นี่ดัน turn มาแต่ว่าเจโนดัน turn เยอะกว่าปะ
Yeah, at this point,
ไม่รู้เหมือนกัน
I should just end this now.
ใครจะได้ turn ถ้าเจโนได้ turn ก็ดีเพราะว่าโอ้โอเค
I always give my all.
ถ้าเจโนได้ turn มันดียังไงเจโนมันจะตีแต่ตัวละครที่ไม่ใช่ธาตุน้ำซึ่งเรามีธาตุน้ำสองตัวมันเลยต้องตีแต่ บี บี เค พอมันตี บี บี เค เนี่ย บี บี เค ยิ่งเลือดน้อยยิ่งโหดร้ายต่อชีวิตโลกใบนี้ดังนั้นเราคิดว่าถ้าเกิดว่ามันตี บี บี เค เลือดหมดหลอดมี soul มี buff ดาบยังไงก็ตายแต่ตอนนี้เราคิดว่าเราตีเจโนให้ passive ด้านไปก่อนจะได้ผ่าดูแล้วมันแบบ clean clean เดี๋ยวมันมันจะผ่าแล้วดูไม่ค่อย clean เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเจโนยังไม่แบบว่า passive ยังไม่ลั่นแบบนี้นะ
Your guard is down.
ต้องจำให้ได้ว่าเจโน passive จะลั่นถ้าเกิดว่าตีมันตายมามันจะแยก passive เป็นสองส่วนยืนก็ส่วนหนึ่งไอ้นี่ก็ส่วนหนึ่งโอเคเรา
Refreshed?
skill สามปุ๊บตอนนี้คนเลือดน้อยสุดคือ บี บี เค ดังนั้นทุกคนจะตีแต่ บี บี เค ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะแต่ก็ มองว่า บี บี เค จะไม่เจ็บมากเพราะว่า บี บี เค ก็
This is your grand finale.
เป็นสาว taste ดีหล่อเท่ปิดตาเบียวนิดหน่อย แต่ ก็
Any last words?
รับมือรันพายได้โอเคเลือดหมื่นแปดนะ ก็แต่แค่นี้คนเดียวแต่คิดว่าคงไม่เป็นไร
I have no more business.
โอ้ย run run ไหวบ่ run ไหวบ่ run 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 ไหวบ่อู้ run ไหว run ไหวโอเค
Only when I am dead will this end.
ปาก่อน
This blade desires blood.
ตาย โอม
No one can escape.
easy clean clean ปะเอาจริงๆนี่ไม่ค่อย clean เราคิดว่า บี บี เค มันปรับให้แรงกว่านี้ได้อ่ะที่จริงเราคิดว่าถ้าเกิด บี บี เค ที่ดีนะควรจะแบบอ่าถ้าเล่น combo เนี้ยควรจะไม่มีเลือดเลยควรจะ full damage ไม่มี speed ไปเลยแต่วันนี้คือไม่เป็นไร ไม่เป็นปัญหาอะไร แต่บ้านมันแบบนี้มันคน
So I'll become ash.
ผมไม่เจอบ่อยๆ เอออ่ะปาห่วงยาไปห่วงยาไป
Careful not to get a sunburn.
All right.
อ้าวปิดฉากเรียบร้อยคงไม่
Show me what you can do.
holy sack คืนขึ้นมานะโอเคป่ะเดี๋ยวไปหาบ้าน สุดท้ายกันดีกว่าว่า
You can't break this sword,
ฟรีด้าจะไปอยู่กับทีมอะไรได้อีกป่ะ
can you?
let's go โอเคนี่ก็คือเป็นบ้านหลังสุดท้ายของเรามาแล้วกับลูดวิกมืดที่ทุกคนรอคอยทุกคนรอคอยไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามาเริ่มที่นักวอลกันก่อนอ่านี่คือนักวอลของเราเป็นนักวอลที่ค่อนข้างเอ่อช้านิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรมากเราคิดว่านักวอลช้า อย่างน้อยก็ดีกว่านักวอลที่เร็วแต่ว่า เราไม่มีนัก war เร็วขอโทษด้วยเราเสียใจ <laughs> เราอยากได้นัก war เร็วแต่เราทำไม่ได้โอเคป่ะเราคิดว่านี่มันเร็วสุดที่เราทำได้แล้วเราขอโทษนะเราทำได้แค่นี้แหละแต่ว่าใส่ Guiding Light อย่างน้อยซีโอก็คงไม่ดังหัวเราแล้วใครมันจะดังหัวใครถ้ามันไม่ดังดังหัวนัก war มันก็ดังหัวฟรีด้านั่นเองดังนั้นเราจึงขอแก้เกมนิดหน่อยฟรีด้ารอบนี้เดี๋ยวใส่ artifact เป็นเป็น resist เพราะว่าเราคิดว่า soul คงไม่จำเป็น soul คงไม่จำเป็นหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะหวังว่าคงจะไม่จำเป็นจริงๆแล้วก็เออจะรอดไปได้เพราะว่า เรากลัวดังหัวแล้วกระเด็นเราสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบไม่กระเด็นแน่นอนนะแล้วเราก็มีเป็นลูกบิกของเราลูกบิกของเราเนี่ยตอนแรกเราบอกว่าไม่ใช้เป็นสมุดใช่ไหมแต่เราเปลี่ยนใจแล้วเราไปใช้สมุดดีกว่าเพราะว่าเรากลัวว่ามันจะ trigger passive ไม่เต็มคือ passive ของลูดวิกเนี่ยต้องกด soul burn สองรอบ แต่ว่าคือให้เป็นใน arena เนี่ยมัน soul burn สองรอบได้เพราะมันมีตัวละครสี่ตัวแต่ใน guild war เนี่ยมันมีตัวละครไม่ถึงเราคิดว่าเราคงไม่คุ้มถ้าจะกดไอ soul burn ของฟรีด้าไปแล้วเลยก็ต้องกลับไปใช้สมุดเวทน่าจะดีกว่านะแล้วก็บ้านล่างของเราจะมีเป็นทีมที่ดูค่อนข้างพิสดารนิดหน่อยก็คือเราจะมีเป็นลูน่าแสง อ่านี่คือลูน่าแสงเราอ่าก็เหมือนเดิมเลยแล้วก็มีพี่เตสอ่าพี่เตสของเราเป็นพี่เตส speed สุดติตบีดาร์หวังว่าจะไม่โดนลูกาแซงคงไม่มีอะไรกันหรอกนะคิดว่าแล้วก็จะมีเป็นแจ็คโออ่าไม่มีอะไรมากก็คือแผนของการของเราจะ seal พี่เตสผ่าแจ็คโอลั่นไล่เตะคุยตัวหวังว่าจะเรียบร้อยดีโอเคไปไปเลยกันเถอะ บ้านล่างนี่เสียวไส้หน่อยแล้วถ้าเกิดว่าลูกะมันสองร้อยสี่สิบแล้วมันดัน turn จาก artifact ตัวเองมาเราแย่เลยแต่คิดว่าคงไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอก
Be afraid, sinner.
fake news นะ ไม่มีใครแบบ
Fear
กิววันนี้ไม่ไม่โหดอ่ะเขาไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอก
judgment.
โอเคเรา resist ได้เป็นเรื่องที่ดีอ่ะเรา
You know who I am.
seal ก่อน
This is not the time for remorse.
อ่ะ soul burn ที่หนึ่ง เรา seal มันดัน turn ไม่ถึงเพราะว่าเราทำ speed ไปช้ามากเพื่อให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เพราะเราจะดัน
It is the time for penance.
turn สองรอบ นะ
It will end with the passing of a moment.
ถามเรา ว่า seal ใคร เราฆ่าไอ้นี่ เรา seal ไอ้นี่ อ่ะ
This is the manifestation of your karma.
แล้วเราก็ skill สามดัน turn buff ดาบเคาน์เตอร์
The water slide is
น่ากลัวจังเลยเคาน์เตอร์ตัวแค่นี้ชอบเคาน์เตอร์จังเลยน่ากลัวน่ากลัวโอเคตอนนี้เราไม่ต้องกด skill หนึ่งแล้วเพราะว่าเรามี buff ดาบแล้วเรา soul burn skill สองซึ่งมันแรงกว่า
Matter how tiresome,
นะอ่ะ soul burn skill สอง
also
อ่ะ skill ไม่ up นะ
tiresome.
เอ้ยเคาน์เตอร์ อุ้ยน่ากลัวจังเลย skill ไม่
Who's up for an experiment?
up นะดูดู skill ไม่ up เอา up นี่หว่าเราขอโทษ <laughs> เราโมเราจำผิด ไอ ดี โอเคเรา skill สามฆ่าหมด ตี
Doing things the simple way is boring.
นะ อันนี้คือเป็น build ที่ค่อนข้างจะระเบิดโลกนิดนึงก็บอกเลยว่าไม่น่าจะมีอะไรรอด ไปได้
This way's more fun.
สองหมื่นห้าที่แลนดี้ ซีโอโดนไปสองหมื่นสี่ถ้าไม่รวม ulti อะรวม ulti มันเหลือหมื่นสอง โอเค
Just an embodiment.
ข้อดีคือลูกาช้ามากทำให้เรา combo ของเรายังเหมือนฝันได้อยู่โอเคเรา seal ก่อน
I'm not your sister anymore.
ที่จริงเราคิดว่าไม่ต้อง seal ก็ได้มาถ้าเกิดเราบิวพี่เต้เร็วมามาแบบนี้แล้ว
So forget I ever existed and leave.
เราหาตัวอื่นเอาก็ได้มั้ง แต่ไม่เป็นไรมาขนาดนี้แล้วอ่าเราผ่าหัวโบ้งก่อนทีนึง
The time
Say hi to พี่เต้ bro อ่าแล้วก็แจ็คโอก็จะดัน turn มันก็ทำลายล้างทุกอย่างบนโลกใบนี้โอเคเซน่าตายแล้ว เราคิดว่าแจ็คโอของเราเก่งพอที่จะฆ่าไอ้นี่ได้สองรอบ หรือจะ play safe เพราะมันโดน seal แล้ว เราจะ play safe โดยการฆ่าตัวนี้ หรือเราจะฆ่าตัวนี้แล้ว skill หนึ่งฆ่าตัวนี้ เราคิดว่าแผนที่สองน่าจะดีกว่าเพราะยังไงพวกนี้มันก็น่าจะฆ่ายูฟิเน่ที่มันแบบ holy sac มาได้สบายอยู่แล้วอ่ะฆ่าก่อน ตายอยู่แล้ว เราบอกแจ็คโอเราบิวมาค่อนข้างเป็น standard แจ็คโอ ulti จะแรงถ้าเกิดศัตรูมี debuff ซึ่งมันมีครบ อ่ะเราฆ่าไอ้นี่ต่อ เดี๋ยวรอให้มัน barrier หายเราค่อยไปจัดการอะไรสักอย่างเอาเพราะมัน holy sac มันมีเอบิทอยู่แล้ว อ่ะแล้วเราก็ยูเรายูฟิเน่เข้า turn อ่าเลือดแค่สี่พัน bye bye
Yufine, how are you take care of
ยูฟิเน่ how are you here? I don't know ไอโยหยุดเคาน์เตอร์สักทีไอโยมันไม่ตายโน่มี debuff buff ดาบหักมันโอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซเบิร์นตีเพื่อความสะใจ อ่าก็แตกตายตายอยู่ดีนะความโกงของลูน่ากล้าดียังไงไม่รู้ใส่ skill ก่อแตกทุก turn มาให้ดูหน้าแสงเนี่ยให้ยาโอเควันนี้อาจจะ skill ไม่ค่อยแข็งมากแต่เราคิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็น concept ของฟรีด้าแล้วว่านี่คือตัวละครที่จะให้การ creep ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวละครกันอีกรอบดีกว่านี่นี่ก็คือฟรีด้าของเราเดี๋ยวเราเปลี่ยน artifact คืนก่อนเพราะว่าเก่งมากฟรีด้านี่ขนาด artifact ไม่เต็มเลยถ้าเกิดเราบอกเลยว่าถ้าเกิด artifact อันเนี้ยบวกสักอ่ายี่สิบสี่หรือว่ามีสิบแปด soul มันจะช่วยให้เราสามารถบุกบ้าน creep บ้านไอเบเลียนได้แบบขนมเลยคือแค่นี้มันก็ creep เป็นขนมแล้วอะแต่ถ้าเกิดมี soul ครบสิบแปดดวงนี่คือแบบยิ่งขนมหนักเข้าไปใหญ่เลยเราคิดว่าตัวละครนี้นี่คือแบบเปลี่ยนวงการการบ้านแน่นอนเออการบ้านนี่คือแบบกันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิคนอื่นด้วยดีกว่าว่าคนอื่นว่าไงกับตัวละครฟรีด้าบ้างเราคิดว่าได้ห้าทำไมได้แค่ สามจุดเก้า อ๋อมัน bug <laughs> มันเป็นตัวละครนี้คือมันมีเรื่องราวคือมัน bug มันคือเอ่อตอนที่มาตอนมันมาวันแรกนะคือก็คือเมื่อวานนั่นแหละมันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าตัวละครมันเล่นไม่ได้ skill มันค้างกดแล้วมันค้างเลยแล้วคนก็แบบเครียดโอ้เล่นไม่ได้ไอ้ย่านี่เราอยากบิวประมาณเนี้ยแต่คืออาจจะลด speed เหลือแค่สองร้อยห้าสิบแล้วประดัน resist เพิ่มสักสองร้อยหกสิบแต่คือเราเราทำได้นะแต่ว่าของต้องดีมากๆอ่ะเราคิดว่าเราไม่ต้องเอาของดีขนาดนั้นก็ได้เออมันไม่ต้องเวอร์ขนาดนั้นก็ได้แล้วก็ artifact เราบอกไปว่าเบจิต้าน่าจะดีกว่าไหนดูซิคนนี้บิวยังไงโอเค อืมแย่ อืมอันนี้เนี่ยของเหลือเลยเนี่ยประมาณนี้ของเหลือเลยคือแบบเนี่ยมีคือตัวละครนี้ไม่มี debuff ประสิทธิผลไม่ใช้อันนี้คือของเหลือคือมันแค่นี้มันก็เล่นได้แล้วเออ เออแล้วก็เอออ่าอันนี้ห่วยมากเลือดเยอะ resist น้อย speed speed เท่านี้จริงๆมันก็เล่นได้นะแต่ต้องไม่มีตัวละครที่มันดัน turn มาแย่งแบบพวกลูกะไม้ไลอาใส่ artifact แทยูอะไรแบบเนี้ยต้องไม่มีพวกนั้นเลยถ้ามีก็คือจะเล่นยากมากโอ้โหอันนี้คือเล่นเป็นตัวเปิดโอ้โหของโคตร ของโคตรแข็งคนนี้น่าจะของแข็งมากน่าจะเป็นเวลที่โหดมากโอเค สาม เอส แต่ก็คือโอ้โหโหดมาก ให้ยา status เท่าของเราแต่ speed เยอะกว่าประมาณหกสิบป่ะให้ยาโอเคไม่เป็นไรดูแค่นี้แหละเนี่ยเราเลยบอกเลยว่าฟรีด้าเนี่ยคือตัวละครที่เราคิดว่าผู้เล่นทุก rank นะควรจะสุ่มไว้ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าผู้เล่นปานกลางผู้เล่นไม่ creep ควรจะสุ่มมาไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตจะแบบเราจะเปลี่ยนเส้นทางจากการที่เป็นเล่นทีมเมอร์สองไป creep ตอนไหนก็ได้ดังนั้นฟรีด้าเนี่ยเราคิดว่าเป็นตัวละคร limited ที่ควรสุ่มมาไว้ก่อนแต่เรื่องของ artifact เนี่ยเราคิดว่าเอาจริงๆ artifact เราคิดว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นอาจจะข้ามได้เรามองว่าอย่างน้อยถ้ามันเป็น limited อ่ะควรจะเก็บไว้ก่อนสักหนึ่งใบนะก็คือสุ่มไว้หนึ่งใบอย่างน้อยก็ให้เผื่อไว้อุ่นใจนะก็คือเก็บไว้เนี่ยเราก็มีไว้หนึ่งใบ แลกมาแต่ก็คือเอาจริงๆไม่ได้ใช้เราคิดว่าใบนี้ดีกว่าเยอะแต่ก็เก็บไว้ก่อนเผื่อเดี๋ยวอนาคตแบบว่าอู้ตัวละครนี้ไม่ใช้ artifact ของตัวเองเลยไม่หล่อเท่เดี๋ยวเกม buff ให้ artifact อันนี้ไอ้ก็เดี๋ยวค่อยมาดูอีกว่ายังไงแต่โดยรวมแล้วเราคิดว่าตัวละครนี้ควรสุ่มมาไว้ก่อนควรสุ่มเก็บไว้เพราะอย่างที่บอกไปว่าไม่รู้ว่าวันไหนวันดีคืนดีอาจจะแบบสุ่มได้รูหน้าแสงวันดีคืนดีสุ่มได้เอดามาก็เป็น combo ด้วยกันวันดีคืนดีอาจจะได้นักวอลมาพร้อมกับวิกมืดอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราคิดว่าการที่มีตัวละครเผื่อไว้ตัวละครที่มันเป็น limited เนี่ยถ้ามันกว่าจะวนมาต้องรอปีหน้าปีหน้าก็อีกหกเดือนมันนานมากๆดังนั้นก็ สุ่มไว้ก่อนดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูประจำวันกันดีกว่าอ่าตอนนี้เราอยากได้อะไรอู้เราไม่อยากได้ฟรีด้าแล้วเพราะเรามีแล้วเราอยากได้ที่จริงอินน้ำมืดอินน้ำแสงเราก็อยากได้นะแต่เราไม่อยากได้จากการสุ่มนี้เราอยากได้จากการสุ่มรายวันใช่แล้วฟังไม่ผิดเราอยากได้จากการสุ่มรายวันขออีน้ำแสงหนึ่งที่จ้า ขอบคุณมากสมัยเกตที่ให้อะไรดีๆกับเรากุหลาบวาลีกุหลาบวาลีเนี่ยเป็นของที่มีเรื่องราวมากมายเราบอกอะไรให้ก็คือกุหลาบวาลีเนี่ยเป็นของที่เมื่อถูกโจมตีจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มอบ barrier เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดหนึ่ง turn ทุกๆหนึ่งครั้งทุกสอง turn เผื่อใครไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันคือสิ่งนี้นะ เรามีสิ่งนี้อยู่ นี่ เมื่อเติมต่อสู้จะได้ barrier สอง turn เมื่อเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดนโจมตีจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ barrier สอง turn หนึ่งครั้งทุกๆสอง turn เหมือนกันเป๊ะต่างกันแค่ว่าใบนี้สามารถใส่ให้ใครก็ได้นะเป็นใบที่มีความจิตใจเ อื้ออารี
You haven't seen anything yet.
มากกว่าแต่ว่าโอกาสไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงดวงกันไปนะแล้วก็กุหลาบวารีเนี่ยก็คือเป็นกุหลาบที่ แห่งความงามขนาดนี้มอบพลังเวทอันยิ่งใหญ่ให้แก่ผู้ครอบครองแล้วทำไมมันอยู่ในน้ำอ่ะ มันจมน้ำเหรอ
My lady.
เออต้อง ซี พี อาร์ ป่ะ การช่วยคนจมน้ำนะอันดับแรกให้ ซี พี อาร์ อ่า ซี พี อาร์ ก่อนแล้วก็เรียกขอความช่วยเหลือแล้วก็ให้รายการเขาทำหน้าที่ไปเราก็แค่เป็นคนที่ผ่านมาก็ทำอะไรก็ทำโอเคไปว่าขอบคุณทุกคนรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคือตอนนี้เราอาจจะไม่ค่อยดูมี เอเนจี เท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้ตีสี่เวลาเราซ่อมเราซ่อมนาฬิกาให้ทุกคนแล้วนะตอนนี้ก็ตีสี่ใช่เราจะไม่นอนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเราไปละ บ๊ายบาย